สวัสดีค่ะ อันนี้คือสมุนไพรที่ไปทำมานะคะ ไปทำมากับน้องวิรัต น้องวิรัตน้องจิ๋ม อันนี้คือสมุนไพรนี่คือ ได้เวลาแล้ว อันนี้คือจะมา จะมาต้มแล้วก็จะมา เข้ากระโจมเอง ลมอบหรือเข้ากระโจม อันนี้คือหอมแดง หอมแดงจริงๆหอมแดงมาตรฐานแก้หวัด หายใจไม่ออกแก้อยู่แล้วค่ะ ดั้งเดิม อันนี้คือจะต้ม อันนี้คือจะต้มทานด้วยนะคะ ไพลต่างๆ อันนี้มีไพลต่างๆ อันนี้คือไพลต่างๆ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีตะไคร้หอม มีตะไคร้หอมแล้วก็ใบเตยนะคะ เพิ่มตะไคร้หอมช่วยบำบัด ช่วยบำบัดเรื่องระบบ หอมระเหย แล้วก็จะต้มดื่มก็คือขับลม คือไม่ใส่การบูนกับ ไม่ใส่ ไม่ใส่การบูน แล้วก็จะมีมะกรูด มะกรูดด้วยนะคะ ช่วยขับลมนี่นี่ นี่ถ้าดื่มขับลมเลย อันนี้คือขับลม โชคดีจังที่เรา คนไทยเรามีสมุนไพรของตัวเอง อันนี้ก็เอามาทำเอง เดี๋ยวจะมาอบนะคะ อบ อบด้วยกันก็คือเอา ต้มใส่หม้อเนี่ยค่ะ หม้อแกงธรรมดา แล้วก็ ตั้งน้ำให้เดือด เดือดแล้วก็ยกลงมา แล้วก็ใช้ผ้าห่ม ผ้าห่ม ผ้านวม ผ้าปูที่นอนอะไรก็ได้ค่ะ คลุม ก็คือเราไม่มีตู้อบอะค่ะ เราอบแบบบ้านๆดั้งเดิมนะคะ สมัยก่อนเขาก็อบกันแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้จะดื่มนะคะ ไม่ใส่การบูนกับอ่า การบูนพิมเสนยังไม่ใส่ จะใส่ทีหลัง จะแบ่งไว้ดื่มก่อน ขอบคุณค่ะ ทำเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดนะคะ อันนี้ก็คือจะ ระบบการเดินหายใจคล่อง ลืมตาใน ในสมุนไพรน้ำต้มสมุนไพรตัวนี้ลืมตาใส่ตาก็จะสว่าง เราก็ปรับระดับตัวเอง การเหงื่อออกก็คือการได้ขับ ขับเหงื่อ อ่า ก็ดีกับร่างกายนะคะ ผิวก็จะดี ร่างกายก็โอเค ระบบทางเดินหายใจดีคล่อง โอเคค่ะ แล้วพบกัน